สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ episode สี่ เราจะมาคุยกันเรื่องบทที่ สาม จากหนังสือคู่มือ เอ ไอ เพื่อช่วยการทำงานของบัณฑิตศึกษาและนักวิจัย หัวข้อนี้ผมว่านะ โดนใจหลายคนแน่ๆ คือเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งครับ ถึงชื่อหนังสือจะเน้นกลุ่มนักวิจัยนักศึกษาอะไรแบบนั้น แต่หลักการใช้ เอ ไอ ที่จะคุยกันเนี่ยผมว่าปรับใช้ได้หมดเลยนะ
ใช่เลยค่ะ เป็นปัญหาสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ เรื่องนี้
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือมาดูกันว่าเอ่อเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมันจะมาเป็นเหมือนผู้ช่วยเราได้ยังไง ให้เราเข้าใจนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็อืมหาทางจัดการกับมัน ไม่ใช่แค่เรื่องใจสู้หรือต้องมีวินัยมากๆอย่างเดียว แต่ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างระบบให้ตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ
การจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเข้าใจมันก่อนใช่ไหมครับ แล้ว เอ ไอ จะมาช่วยให้เราเห็นภาพไอ้เจ้าการผัดวันประกันพรุ่งของตัวเองเนี่ยได้ชัดขึ้นยังไงครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือการรู้เท่าทันตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ในหนังสือเขาก็ชี้ว่า เอ ไอ มันช่วยตรงนี้ได้ดีมากเลยนะ อย่างแรกเลยคือใช้ เอ ไอ ช่วยบันทึก แล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมค่ะ ลองนึกภาพแอปที่แบบว่าคอยดูเราทำงาน ไม่ใช่แค่บันทึกเฉยๆนะคะ แต่ เอ ไอ มันวิเคราะห์ให้เห็นเลย เอ๊ะ เราชอบเลี่ยงงานเขียนช่วงบ่ายหรือเปล่า หรือว่าพอมีแจ้งเตือนโซเชียลเด้งมาปุ๊บ หลุดโฟกัสทันทีเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เหมือนมันช่วยชี้จุดที่เราอาจจะไม่เคยสังเกต หรือไม่ยอมรับกับตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่เลย มันเผยจุดบอดออกมาให้เห็น อีกอย่างคือใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนโค้ชส่วนตัว เป็นแชทบอทที่เอ่อไม่ใช่แค่คุยเล่น ๆ นะ แต่จะตั้งคำถามชวนให้เราคิดตาม เช่นแบบว่า อะไรคือความกังวลลึกๆ ที่ทำให้ไม่อยากเริ่มงานนี้ หรือถ้างานนี้เสร็จแล้วจะรู้สึกยังไงนะ อะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม อืม
คำถามพวกนี้แหละค่ะที่ช่วยขุดไปถึงต้นตอจริง ๆ ซึ่งบ่อยครั้งมันก็คือความกลัว กลัวล้มเหลว หรือรู้สึกว่างานมันยากไป หมดไฟ เอ ไอ ช่วยให้เราได้สำรวจความรู้สึกตัวเองแบบเออไม่มีใครมาตัดสินเรา บางตัวก็ล้ำไปถึงขั้นวิเคราะห์จากเสียงหรือข้อความที่เราพิมพ์ เพื่อจับสัญญาณอารมณ์ที่มันเชื่อมโยงกับการผัดผ่อนได้เลย
โห ฟังดูดีเลยครับ เหมือนมีกระจกสะท้อนตัวเองเลยนะเนี่ย พอเราเริ่มเห็นภาพปัญหาชัดขึ้นแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำ ซึ่งอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> แล้ว เอ ไอ มีเครื่องมืออะไรมาช่วยดันเราบ้างไหมครับ อย่างเทคนิค Pomodoro ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย เอ ไอ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ Pomodoro แบบเดิมๆ ที่แบบ ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาทีเป๊ะๆเนี่ย มันอาจจะไม่ work กับทุกคนหรือทุกงานเสมอไป
ใช่ใช่ ผมเคยลองแล้ว บางทีก็รู้สึกว่ามันขัดจังหวะไปหน่อย
นั่นแหละค่ะ แต่ Pomodoro ที่มันปรับได้ด้วย เอ ไอ เนี่ยมันจะล้ำไปอีกขั้น คือมันเรียนรู้จากเราเลย ว่างานแบบเนี้ยเรามีสมาธิได้นานแค่ไหน แล้วมันก็ปรับช่วงเวลาทำงานช่วงเวลาพักให้เหมาะกับเราโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ คือยืดหยุ่นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ อาจจะเป็น สี่สิบ นาทีทำงาน สิบ นาทีพัก หรือ ยี่สิบ นาทีทำงาน ห้า นาทีพักก็ได้ แล้วแต่เราแล้วแต่งาน
น่าสนใจครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ พวก A I reminders หรือการแจ้งเตือนอัจฉริยะ อันนี้ก็น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เตือนดื้อๆน่ารำคาญ
แบบตั้งเวลาไว้เฉย
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่มันจะรู้เวลา รู้บริบทมากขึ้น เช่น อาจจะเตือนให้เริ่มงานชิ้นยากๆ ตอนเช้าที่เราน่าจะมีพลังเยอะสุด หรือเตือนให้ทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตอนที่เราเพิ่งกลับมานั่งที่โต๊ะอะไรแบบเนี้ยแถมข้อความเตือนก็ยังปรับให้มันสร้างแรงจูงใจได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ถึงเวลาทำงานทื่อๆ
อืม แต่ก็แอบคิดนะว่า ถ้ามันเตือนบ่อยไป หรือฉลาดเกินไป มันจะกลายเป็นน่ารำคาญจนเราเมินมันไปเลยหรือเปล่าครับ
ฮ่าฮ่าก็เป็นไปได้ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่การปรับจูน แล้วก็ A I มันเรียนรู้เราได้แค่ไหนด้วย แต่หลักการคือทำให้การเตือนมันฉลาดขึ้น แล้วก็เข้าอกเข้าใจเรามากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ก็มีพวก Task Log อัจฉริยะ อันนี้คือมันช่วยบันทึกเลยว่า จริง ๆ แล้วเราใช้เวลาไปกับแอปไหนเว็บไหนบ้าง
โอ้จากเวลาการใช้งานจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมเลยว่า เวลาเราหายไปไหนกันแน่ แล้วก็ช่วยให้เราตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงมากขึ้นด้วย
เข้าใจครับ อีกปัญหาหนึ่งเลยที่คลาสสิกมาก คือเวลาเจองานชิ้นใหญ่ ๆ แล้วมันรู้สึกท่วมท้นไปหมดแบบ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี A I พอจะช่วยย่อยภูเขางานให้มันดูเล็กลง จัดการง่ายขึ้นได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ A I ทำได้ดีมากเลยนะ เราแค่บอกเป้าหมายใหญ่ ๆ ของเราไป เช่น อยากทำวิจัยบทที่ สาม ให้เสร็จภายในเดือนนี้ A I ก็จะช่วยแตกออกมาเลยค่ะ เป็นขั้นตอนย่อยๆ ว่าต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ บางทีอาจจะละเอียดกว่าที่เราคิดเองด้วยซ้ำนะ แล้วก็อาจจะช่วยแนะนำลำดับความสำคัญให้ด้วย
ดีเลยครับ
มันยังช่วยมองหางานเล็กๆ ที่แบบว่าใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม นาที ให้เราทำได้เลยทันที เพื่อให้มันรู้สึกว่าได้เริ่มแล้ว
อ๋อ สร้างโมเมนตัม
ใช่ค่ะ หรือแนะนำงานเริ่มต้น starter task ที่มันดูง่ายๆ เหมาะกับเราให้เราได้เริ่มเดินเครื่องไม่ต้องคิดเยอะ แล้วสำหรับโปรเจกต์ที่มันซับซ้อนมากๆนะคะ A I ยังช่วยวิเคราะห์ critical path หรือสายงานวิกฤตได้ด้วย
Critical Path คืออะไรเหรอครับ
ก็คือมันช่วยชี้ให้เห็นว่า งานส่วนไหนขั้นตอนไหน คือหัวใจสำคัญที่สุด ที่ถ้าไม่เสร็จก่อนเนี่ย งานส่วนอื่นมันจะไปต่อไม่ได้เลย เหมือนเราสร้างบ้านก็ต้องลงเสาเข็มก่อนถึงจะทำอย่างอื่นต่อได้ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ช่วยให้เราโฟกัสถูกจุดไม่หลงทาง
ถูกต้องค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาไปกับส่วนที่ไม่เร่งด่วน แถมยังช่วยประมาณเวลาที่น่าจะใช้จริงในแต่ละส่วนได้ด้วยนะคะ โดยดูจากข้อมูลเก่าๆของเรา หรือข้อมูลทั่วไป ก็ช่วยลดความรู้สึกว่างานมันใหญ่เกินไปได้เยอะเลย
ฟังดูมีเครื่องมือเทคนิคช่วยเยอะจริง ๆ นะครับเนี่ย ในบทนี้มีกลยุทธ์เสริมอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีพูดถึงสั้นๆ ค่ะ เช่นการใช้ gamification
ทำให้เป็นเกม
ใช่ค่ะ เปลี่ยนงานน่าเบื่อให้เป็นเหมือนเกม มีเก็บแต้ม มีปลดล็อกรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้รู้สึกสนุกขึ้น หรือมี เอ ไอ เป็นเหมือนเพื่อนคอยเช็คความคืบหน้า Digital Accountability Partner คอยถามไถ่ให้กำลังใจแต่ไม่กดดันเรา หรือแม้แต่แนะนำการปรับสภาพแวดล้อมค่ะ เช่น ควรฟังเพลงแบบไหน จัดโต๊ะยังไงให้มันเอื้อกับการทำงานของเราที่สุด
ครับ สรุปแล้วเนี่ย เอ ไอ มันก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้การผัดวันประกันพรุ่งได้แบบปุ๊บปั๊บเนาะ แต่เหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่มีเครื่องมือดีๆ เยอะแยะเลย มาช่วยเราสร้างระบบที่มัน work กับเราจริง ๆ ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนเสริมแรงให้เราลงมือทำได้ง่ายขึ้น ลดอุปสรรค เพิ่มแรงจูงใจอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แต่มันก็มีมุมที่น่าคิดต่อนะคะ ในตอนท้ายของบทเขาก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนกันว่า พอเราเริ่มพึ่งพา เอ ไอ ในการจัดการตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ทั้งเรื่องนิสัยการทำงาน การสร้างแรงจูงใจต่างๆ มันจะส่งผลต่อความรู้สึกเป็นเจ้าของชีวิตของเรา หรือที่เรียกว่า personal agency เนี่ย ในระยะยาวมันจะเป็นยังไงนะ
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับงานจะเปลี่ยนไปไหม เราจะรู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองได้น้อยลงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามเปิดที่น่าสนใจนะคะ ที่เราอาจจะต้องครุ่นคิดกันต่อไปในอนาคตค่ะ
จริงด้วยครับ เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ